ปวดสะโพกชาร้าวลงขาอาจจะไม่ใช่กระดูกทับเส้น วันนี้นะคะ ลองสังเกตดูสิคะว่ากำลังมีอาการปวดสะโพกชาร้าวลงขาอยู่หรือเปล่า และเป็นมานานมากแล้วนะคะ แต่อาการก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราอาจจะไม่ได้เป็นกระดูกทับเส้นนะคะ วันนี้ค่ะจอยมี ห้า ทริคดีๆนะคะ ที่จะมาแบ่งปันให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะนะคะ มาดูข้อแรกกันก่อนเลยค่ะ เราจะรู้สึกว่ามีอาการปวดสะโพกนะคะ ปวดตั้งแต่สะโพกลงไปร้าวไปถึงขานะคะ เรามีแบบนี้หรือเปล่าสองค่ะ เรามีในส่วนของปวดตรงแก้มก้นค่ะ ปวดแก้มก้นนะคะ มีอาการชาร้าวลงขาร่วมด้วย รู้สึกว่าปวดแสบปวดร้อนที่แก้มก้นค่ะสามค่ะ เรารู้สึกว่าถ้าเป็นมานานๆแล้วจับตรงแก้มก้นนะคะ ก็จะมีภาวะแบบเจอก้อนแข็งๆนะคะ ตรงบริเวณก้นของเราหรือเปล่านะคะ ตรงแก้มก้นหรือเปล่า แล้วพอเรากดลงไปรู้สึกเจ็บไหมนะคะสี่ค่ะ ลองสังเกตสิคะว่าเวลาเราอยู่ท่าเดิมนานๆ หรือว่าไม่ได้เคลื่อนไหวนานๆ เช่น นั่งนาน ยืนนานแล้วมีอาการภาวะปวดสะโพกเยอะขึ้นหรือเปล่า พอเคลื่อนไหวหรือเกิดการขยับ แล้วเราดีขึ้นไหม ลองสังเกตแบบนี้ดูนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ลองนอนราบกับพื้นดูสิคะว่าเท้าเราเนี่ยค่ะ ปลายเท้าของเราชี้ออกด้านข้างด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่า ถ้ามีด้านไหนที่ชี้ออกไปด้านข้างค่ะ เราลองดึงกลับมาสิคะว่าเจ็บหรือเปล่า ถ้าเจ็บนะคะ แสดงว่าเรามีภาวะในส่วนของกล้ามเนื้อสะโพกดิบทับเส้นประสาทนะคะ ไม่ใช่กระดูกทับเส้นค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ สำหรับกระดูกทับเส้นและกล้ามเนื้อสะโพกดิบทับเส้นประสาทนั้น ลักษณะอาการคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะดูแลผิดวิธีอยู่ วันนี้ค่ะจอยมาแจกทริคง่ายๆนะคะ ก็ลองสังเกตตัวเองดู และในส่วนที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานานๆนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีภาวะขาชาร่วมด้วยค่ะ วันนี้นะคะจอยก็มีเขาเรียกว่าทางเลือกนะคะ ง่ายๆให้กับคนที่มีภาวะปวดสะโพกนะคะ ปวดร้าวลงขาเป็นมานาน ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำวันนี้ค่ะ กับผลิตภัณฑ์สองตัวนี้นะคะ The Office แล้วก็อะเลอไทกล่องสีฟ้าค่ะนะคะสำหรับ The Office นะคะ ต้องบอกว่าใครที่มีภาวะปวดสะโพกนะคะ ปวดร้าวลงขายังไม่ถึงกับขาชานะคะ แนะนำเลยค่ะ สามารถใช้ทางเลือกของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้นะคะ The Office ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดท่านไหนที่เป็นมานานๆนะคะ จะมีภาวะขาชาร่วมด้วยนะคะ จอยแนะนำให้ทานคู่กับอะเลอไทด์ตัวนี้นะคะ เพราะอะเลอไทด์ตัวนี้จะมีส่วนช่วยในเรื่องของอาการกดทับของเส้นประสาทหรืออาการชาร้าวนั่นเองค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีอาการปวดสะโพกร้าวลงขานิดหน่อยแนะนำ The Office นะคะ แต่ถ้าเป็นมานานๆมีอาการชาร้าวลงขาแนะนำทานคู่กันนะคะสองตัวนี้ค่ะ